ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง First K นะครับ เช่นเคย วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวการอธิบายเกี่ยวกับตอนทำวิบากนะครับ นี่วิบากแปลงวิบากอะไรนะครับ มามือ มือมาเดี๋ยวผมจะมา ตัดดูว่าการแปลงวิบากแปลงอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ชวบเนี่ยนะครับ การแปลงวิบากก็เสร็จไปประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็เหลือแต่บางโคนหน้า แล้วก็ใส่กรองอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รถวิบาก จากดีมร้อยเป็นร้อยยี่สิบห้าก็เสร็จแล้วครับ นี่คือเดี๋ยวผมจะให้ดูใต้เบาะ เบาะเราก็ใช้ เบาะเดิมดีมนะครับ นี่มันก็จะห่างนิดหน่อย ไม่เป็นไร เนี่ยครับ ถังน้ำมันเดิมไม่มียูบ็อก ก็คือดีมร้อยครับ ดูตัวโครงก็รู้แล้วว่าเป็นดีมร้อย แล้วก็ ทำเหล็กตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้มัน วางกับ ตรงนี้ได้ครับนี่ วางไม่ให้มันชน ตอนนั้นผมไม่ได้เนี่ยครับ มันก็แตกไปประมาณหนึ่งครับ ดู ตาม เดี๋ยวถ้ามีเงินก็จะเปลี่ยนชุดเฟรมใหม่ครับ เนี่ย ทำหูยกขึ้นมาใช้เหล็กรูต่อ ต่อจากตรงรูนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เนี่ยต่อจากตรงนั้น นี่ นะครับ อีกด้านหนึ่งด้วย นะครับ ต่อจากตรงนั้นมา แล้วก็สร้างหูตรงนี้อีกนะครับ ให้ช่างเขาเชื่อมนะครับ เชื่อมตรงนี้ที่เหล็กรูเนี่ยสองข้าง แล้วก็จะยึดกับหูตรงนี้นะครับ ยึดกับหูตรงนี้ แล้วก็ มีตรงยึดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เนี่ยมีน็อตต่อน็อตไม่มีตรงนี้ครับ มันจะมีรูน็อตเหมือนเดิมครับ เราก็เจาะเข้าไป มันก็จะ ได้แน่นๆ ฝั่งนี้ไม่ค่อยแน่นนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะแน่นหน่อยครับ เนี่ยครับ เนี่ย จะทำโดย นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สภาพก็เหมือนเดิมที่ขี่ตอนนั้น แล้วก็เพิ่มมาสปอตไลท์ครับ สปอตไลท์สองดวงนี่ครับ แล้วก็ทำขาขึ้นมาแล้วก็ เปิดไฟ โอ้โห แจ้งตาแตกเลยครับ ดูครับ นี่สุดยอดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะน่าจะใส่เป็น ดิสนะครับ แต่ไม่มีแผงคอกับยง วี อาร์ ก็ใส่เป็นดิสของเวฟร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยสิบก็ได้นะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับ เนี่ย เอาแสง ออกไปไหนวะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่ กับเวฟร้อยยี่สิบห้า วิบากบังลมแต่เป็นดี <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดใจให้ผมนะครับผมครับ